โอเคครับ <coughs> อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Red Dot C-More นะครับผม รุ่นเรียก Red Dot รุ่น C-More นะครับรุ่นมีหมวกหน้ากลมนะครับนะ ตัวนี้มือหนึ่งจะอยู่ประมาณ 1,300 นะครับมือสองผมก็เปิดอยู่ที่700 บาทค่าส่ง50 บาทพร้อมถ่านใหม่นะครับเพราะอันนี้ ที่ผมเปิดไว้เนี่ยมันติดนะแต่ถ่านมันอ่อนแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่านอีกทีนึง สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เวลาเปลี่ยนถ่านนะครับให้เปลี่ยนตรงนี้ขานหกเหลี่ยมตรงนี้2อันออกแล้วก็ยกออกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไว้ปรับขึ้นลงนะครับอันนี้ไว้ซ้ายขวานะครับนี่เลย C-More นะครับ System นะ ขาจับราง 20 มิลนะครับถ้าท่านใดเคยดูตัว sniper ก็ตัวนั้นแหละครับที่ตัว AS03 นะครับพอดีเขาเอาแต่ตัวปืนนะครับไม่เอาของแต่งภายนอกนะครับภายในก็เอานะ <laughs> นะครับก็ตัวนี้700นะครับค่าส่ง50 บาทนะครับผมนะสภาพถือว่าสวยเลยนะฮะเอาไปติดปืนไฟฟ้าได้ยาวแก๊สอันนี้ผมไม่ชัวร์ นะครับเพราะว่ายังไม่มีใครออกมา ยังไม่มีใครให้เห็นขนาดนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเปลี่ยนฐานให้นะครับ สภาพดีมากนะฮะ สวยๆเลยนะครับผมก็ผมว่าเอาไปติดไฟฟ้าได้นะครับแต่แก๊สนี่ผมยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าเขาติดเป็นตัวปืนอัดลมมานะครับแต่เรื่องราคามือ 1,300 ผมว่ามันอาจจะได้นะครับใช้คำว่าอาจจะได้นะเพราะว่าพวกเกรดที่มันสามารถใส่ปืนอัดแก๊สได้เนี่ยเอาแบบ red dot ธรรมดาทั่วๆไปเลยเนี่ยมันก็อยู่ประมาณหลักพันอยู่แล้วนะพันต้นๆนะครับถ้าเป็นตัวถูกถ้าตัวแพงๆหน่อยก็จะ 1,400 1,000ประมาณ 1,600 up ขึ้นไปนะครับแต่ผมว่าติดได้นะเพราะด้วยคุณภาพเนื้องานผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแถมเวลาอัดลมชักยิงเนี่ยมันมีแรงกระแทกคือไม่ใช่ recoil แต่เป็นแรงกระชากเวลาเรากระแทกปุ๊บมันอาจจะมีเคลื่อนบ้างถ้าดันกลับมันก็อาจจะ เขาเรียกว่าก็อาจจะ ตอนเรายิงอ่ะมันมีแรงกระแทกของชุดลมนะครับก็อาจจะเคลื่อนแต่ตัวนี้ไม่เคลื่อนนะตอนที่ผมลองนะครับผมแต่ก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนผมอ่ะ คือผมมาเปิด dot ทิ้งไว้นะครับ dot มันเป็นจุดแดงนะครับผมไม่รู้ท่านจะเห็นไหม เห็นนะ นี่เลยไม่รู้เห็นไหม นี่เห็นไหมจุดแดงแต่นี้ฐานอ่อนนะเดี๋ยวเปลี่ยนฐานให้สั่งมาแล้วแหละไม่ได้สั่งซื้อมาแล้วแต่วางอยู่ไหนไม่รู้ นะครับลืมซะงั้นนะฮะก็มานี้นะครับก็อย่าลืมเปิดปิดฐานด้วยนะครับผมนี่ตั้งขึ้นลงอันนี้ซ้ายขวานะบอกไปแล้วราง 20 มิลนะครับก็ติดได้ทุกรุ่นที่เป็นราง 20 มิลนะฮะประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา LINE @bkairsoft นะครับผมหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ